ฟอร์จูเนอร์ใหม่นะของโตโยต้ายังอยู่กับเรานะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่รอช้าต่อคิวเยอะแยะมากมายมา แล้วฮะเสียงมาแล้วครับ มาครับมาครับ โอ้โหชิดเข้ามาเลยครับชิดเข้ามาเลยครับไม่ต้องเบรกไม่ต้องเบรกโอเคโอเคดับเครื่องลงมา4ชีวิตครับ
ทีมนี้ไม่ธรรมดาครับ เพราะนำมาโดย2คุณหมอ อย่างคุณหมอบุญสมชัย และภรรยาคือคุณหมอมดชมัยพร พร้อมด้วยเพื่อนร่วมทีมอีก2คน คือคุณดีสมดี และคุณอ่อนอรพันธ์สมาชิกในทีมไม่ธรรมดาแบบนี้ ผมว่ามีลุ้นฟอร์จูเนอร์แน่ๆนะครับ
จบมาทางไหนเนี่ยผมถามตรงแล้วเนี่ย
จบแพทย์ศิริราชครับ
อย่าเรียกผมนะครับ
ผมจะเลือกพี่เพชรครับพี่เพชรเป็นรุ่นพี่โรงเรียนเก่าผมครับ
โอ้ย
ที่ไหนครับ
OSK ครับ
โอ้จริงๆครับสุกุหลาบครับ
นี่เอาเราเป็นเรื่องมากันแรงเลยแรงเลยหมอหมุนเล่นนะครับ
ครับ
ที่เหลือรวมพลังนะเข้าไปที่รถนะแล้วคิดคู่มาเลยนะฮะเดี๋ยวมาถามปุ๊บนี่รู้เลยเตรียมแผนไว้ให้ดีมีเวลา30 วินาทีเองพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
โอเคมาเชิญ3ท่านคุณหมอบุญที่นี่ก่อนเพราะเราจะต้องเรียกทีมมาช่วย เอาละเอาละทรูมูฟ H 3 G Plus
หนู ไม่ถูกกับ แพทย์
อันนี้แพทย์
1 2 3อยากได้ใครอยากได้คุณเพชรจริงเหรอ
พี่เพชรรุ่นพี่ผม
เอาละอยากได้จริงเลือก1 2 3ครับ
เบอร์ 1ครับ
อยากได้คุณเพชรคุณเพชรหรือไม่ครับออกมาเป็น โอ้ ตุ๊กกี้โอเคไหม
โอเคมากเลย
โอเคมากกว่าเพชรแน่นอนครับ
อันนี้ก็เป็นย่าเพชร
อันนั้นเพชรอันนี้ตะกั่วค่ะโอ้
นี่รู้เรื่องเหาทั้งแปดเขายัง
สวัสดีค่ะ หนูเคยมีประวัติว่าช่วยเหาทั้งแปด
ตัวจริงสวยกันในจอ
คุณหมอฮะอย่างนี้รักษาหายไหมฮะ
หายครับหาย
หายนะคะ
หายไปไหนจากโลกนี้หรือว่า
หายครับ
โอเคพร้อมนะ
พร้อมครับ
บางทีเราต้องมีบรรยากาศของความสนุกสนานแซวกันบ้าง
หนูเชื่อใจคุณหมอหนูเชื่อใจคุณหมอค่ะ
เอาละเอาละโอ้โห
เพราะว่าเป็นคนที่แต่งตัวให้เกียรติรายการเรามาก
วันนี้
ใส่ไทยมาเลยค่ะ
นี่แหละนี่แหละ
นี่แหละค่ะคนจะมาเอารถฟอร์จูเนอร์ต้องแต่งตัวดี
ขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
นี่
ค่ะ
มา ถามอะไรดีถามว่าอย่างนี้ดีกว่า มันมีบุคคลอยู่สองฝั่ง
ครับ
ใครเกิดปีเดียวกันครับผมจับคู่มาแล้ว
โอ้ย
ผมจับคู่มาให้แล้วใครเกิดปีเดียวกัน
โอ้ หนูว่าไม่ได้ไม่เกี่ยวกับแพทย์แล้วค่ะ
อ๋อไม่เกี่ยวเลยเหรอ
เอาคุณริวเลยค่ะ
มันต้องเป็นแพทย์ดูแล้วเหรอ
ค่ะ
มันต้องดูโง่เฮงแล้วครับเนี่ย
แพทย์ดูแล้วนะ
ถ้าคุณริวดูแล้วค่ะ
ใครเกิดปีเดียวกันครับคู่ที่หนึ่ง แท่งเถิดเทิงสรยุทธสุทัศนจินดา เกิดปีเดียวกันหรือเปล่าใช่ไหม สอง เบิร์ดธงชัยกับมาดอนน่า สามครับซูโม่กิ๊กกับแบรดพิตต์
โอ้โห
เปรียบเทียบกันเอาเองสี่ครับสมบัติเมธานีกับเอลวิสเพรสลีย์ ห้าครับ โกตีกับ เหยาหมิงโอ้โห คนละหุ่นเลยสูงไม่รู้ถึงครึ่งแข้งหรือเปล่า หกครับชมพู่อารยากับตุ๊กตาบลา
อืม
7ครับ โหน่งชัชชากับวินนี่เดอะพู
หมีพู
และสุดท้ายครับ ตุ๊กกี้กับสเมิร์ฟครับ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาแล้ว
ตุ๊กกี้กับสเมิร์ฟ
เรารู้ตุ๊กกี้เราไม่รู้เสมอป่ะ
นั่นนี่คะ
รู้หรือไม่ว่าตัวเองเกิดกับ
ไม่รู้เลยค่ะ
ปีเดียวกันกับสเมิร์ฟหรือเปล่า
แต่ถ้าเป็นตุ๊กกี้กับปวกนี่รู้เลย
<laughs> รู้เขา
รู้
ปวกเกิดก่อน
เหอะกันนี้รู้เพิ่ม
ตุ๊กกี้กับเหาก็รู้
กับสเมิร์ฟไม่รู้จะเอาไงปรึกษาหารือนะคุณหมอนะบนเวทีจับเวลาปรึกษาครับ
หมีภู หมีภูหมีภูนี่รู้เกิดก่อนโหน่งแน่ๆเพราะว่าเกิดที่เมืองวินนิเปก
โอ้โ
เอาโอ้
ประเทศแคนาดา
ห แล้วยังไงทำไมรู้แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วย
ปีแล้วครับปี
เฮ้ยเกิดก่อนโหน่งฮะ ตั้ง เป็น น่าจะ60 ปีฮะสเมิร์ฟนี่น่าจะอายุใกล้ๆเคียงกับคุณตุ๊กกี้
ใช่ไหมคะ
ดูหน้าเหมือนสเมิร์ฟใช่ฮะใช่ใช่
เจ้าตัวยังไม่รู้เลยอ่ะ
ตุ๊กตาบลายกับอารยา
ชมพู่อารยา
ตุ๊กตาบลายน่าจะเกิดทีหลังนะ
ค่ะ
สมบัติกับเอลวิสน่าจะรุ่นเดียวกันแต่เอลวิสจากไปก่อน
โอ้โห
เบิร์ดธงชัยกับมาดอนน่า
คือเวลาอาจจะไม่ได้เป็นคำถามที่ตรงนะฮะระดับ
50 up
50 up
หมอเหมือนนี่เขาจะมีวิธีการคิดครับ
ใช่ทั้งคู่เลยค่ะมาดอนน่าก็50
มาเอาใช่ครับ
พี่เบิร์ดก็50 up
พี่เบิร์ดก็50ไม่น่าเปิดเผยความลับพี่เบิร์ดเลย
โอ๊ยขอโทษค่ะพี่เบิร์ด เท่งเถิดเทิงกับคุณสรยุทธ์
หน้าใกล้เคียงกันเนาะ
อ๋อดูหน้าเหรอโอ้มีการดูหลายแบบ
พี่เท่งนี่ 44ค่ะ
พี่เท่ง44เลย
ค่ะ
ใช่เลยสรยุทธ์ก็ประมาณนี้
เอาแล้ว
โอ้ยเอาแล้ว
ซูโม่กิ๊กแบดพิต
พี่โห น่งนี่ประมาณพี่โหน่งนี่37ค่ะ
37ไม่ใช่ละมีผู้แก่กว่า
ค่ะโกติอายุเท่าหนูค่ะ32
เยาหมิงนักบาส
เอาอายุนะไม่เอาความสูงนะ
ยังหมิงหนูว่าอายุเท่าหนูอะ
จะ
32เนี่ยค่ะ
งั้นก็ไม่เอาโกติกับเหยาหมิงตกลงว่าเอานะฮะ
ค่ะเท่งกับส
เท่
เอาเท่งกับสร
รยุทธ์
งสรยุทธ์
ยุทธ์นะฮะคุณเท่งกับคุณสรยุทธ์นะฮะ
เบิร์ด
พี่เบิร์ดกับมา
พี่
ธงชัย
ดอนน่า
เบิร์ดกับมาดอนน่านะครับ
สมบัติเอลวิส
สมบัติเอลวิส
สมบัติเอลวิส3
ซูโม่กิ๊ก
ซูโม่กิ๊ก
แบรดพิตต์
กับ
เอาด้วยเอาด้วย
โอ้เอาด้วยนะฮะเป็น4แล้วครับ
อีก4ไม่เอา
อ๋อเอาครึ่งนี้เลยนะ
เอาครึ่งนี้
อีก4ไม่เอาแต่นี่เป็นการประเมินอยู่เท่านั้นเองนะฮะเดี๋ยวในรถตอบเสร็จปุ๊บแล้วอาจจะมีการพูดไปพูดมาแล้วคุณหมอว่าอีกทีหนึ่งค่อยตอบจริงนี่เป็นการสุ่มลองเล่นก่อนครั้งแรกนะฮะในรถเป็นเวลา30
ได้ครับได้ครับ
นาทีจะพูดคุยยังไงถามให้ชัดๆเลยนะฮะ
ค่ะ
ไปแล้วครับ
เอาที่ใช่เอาที่ใช่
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 ตรงหรือเปล่าล่ะที่ใช่อ่ะ
ไม่แน่ใจเลย
อ๋อ
อ้าว
ก็
อ้าว
จะได้รู้ไปเลยว่าไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจ
ไม่
อ่ะงั้นมีเวลาวิเคราะห์แล้วครับ
เลยไม่แน่ใจเลย คำถามยาก ขอให้หมอมากับดวงแล้วกันค่ะ
อ๋อนี่เขาเรียกว่าตัวใครตัวใครเลย
ค่ะ
ตัวใครตัว
ใช่แล้ว
อันนี้ตัวเธอตัวฉันแล้วค่ะตัวนี้
อันนั้นโยนแล้ว จะลองถามดูได้
หมอมากับดวงแล้วกันค่ะ
แล้วเสมอรู้จักป่ะ
รู้จักเสมอค่ะ
ไม่รู้จะช่วยยังไง
อายุเท่ากันป่ะ
หนูอายุ32เสมอหนูไม่รู้
เต็มที่ค่ะเต็มที่เต็มที่
ไม่รู้หนูโตมาหนูก็โตมาพร้อมหมีพู
เอ๊ะแต่ผมว่ามากระตุกกี้เอาด้วยดีกว่าเนาะ
อ๋อ
อ๋อ
แต่ชมพู่
แล้ว
แต่ว่ายังไม่ต้องเป็นไรเพราะยังมีเวลาคิดตกลงว่าในรถก็คือใช้บอกมาตรงๆเลยนะว่าไม่รู้
อารยา
หนูคิดว่า
แล้วก็ปล่อยคุณหมอเลยจัดการไปเลยนะฮะ
ค่ะ